สถานีต่อไป สถานีปลายทางบางหว้า ขอบคุณค่ะ Next
ตอนนี้เราก็มาถึง บี ที เอส บางหว้าแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดเชื่อมนะคะ ที่จะเดินทางไป เอ่อ เอ็ม อาร์ ที ได้นะคะ เอ็ม อาร์ ที บางหว้าค่ะ ก็คือสถานีจะอยู่เชื่อมกันเลยนะคะ นี่ก็เพิ่งเคยมานะเนี่ย งงงงงงมากเลย เดี๋ยวหาทางไปก่อนนะคะโอเคค่ะ งงมากเด้อ เพิ่งมาครั้งแรก <laughs> เย่แล้วเราเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร้าน lafara บางหว้านะคะ อยู่ที่ชั้นห้าค่ะ ทางเข้าเป็นอเมซอนนะคะ ไปกันค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ นี่ค่ะชื่อร้านค่ะ lafara บางหว้าค่ะ อยู่ใกล้ บี ที เอส เวอร์เวอร์ โอเคค่ะทุกคนก็ทำผมเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็เราตัดผมไปนะคะ ก็จะเป็นยืดโคนดัดปลายนะคะ แล้วก็ตัดผมทำโอลาเพล็กซ์นะคะเบ็ดเสร็จทั้งหมด <laughs> ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ไปแล้วไปฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หลังจากที่เราไปทำผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากินหมูกระทะนะคะ ที่ร้านย่างเนยค่ะ หิวมากค่ะ ไปดูกันว่าเรากินอะไรกันบ้างนะคะ
ก็ไม่เป็นไร
อาหารนะคะ ที่ร้านย่างเนยค่ะ ราคา
จ้า
<laughs> เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ใช่ไหม แล้วก็ refill น้ำนะคะ คนละยี่สิบเก้าบาทค่ะ นั่นแหละ เท่าไหร่ก็บวกเองนะคะ
มาสามคนได้เตาต้มหนึ่งเตา
เออ มาสามคนนะคะ จะได้เตาย่างแล้วก็ต้มนะคะ เนี่ยค่ะ ไปจักกินจ้า
ถ้ามันสุกมันจะไม่ใส่
อร่อยมาก น้ำจิ้มแซ่บมาก มีแมวหนึ่งตัว
ไปไหนแล้วอ่ะ
มาตรงนี้ อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมาก เที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้กินของหวานแล้วค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้วจ้ะ มะนาวนะคะ แก้เลี่ยน อิ่มมากเลยหน้าบานเลย มากค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปขึ้นสะพานพุทธกันจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันหยุดอีกวันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินสำเพ็งกันค่ะ คนขับวันนี้ค่ะ น้องเดียค่ะ
ไปช้อปปิ้งกันค่ะ
มีช่องไหมคะ ให้ติดตามทางไหนได้บ้าง
Good Idea สิบสามค่ะ ไอจีค่ะ
มีมีแต่ ไอจี นะคะ ไปดูได้ นางถ่ายรูปสวยมากนะคะ ไปติดตามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ร้อนมาก ยืดผม เอ้ย เออ ใช่ ยืดโคนดัดปลายนะคะ มาเมื่อวานยังไม่ได้สระเลยค่ะ ไปกินหมูกระทะด้วย ไปค่ะ สองวัน วันนี้นะคะ แพลนที่เราอยากจะได้นะคะ ที่เราอยากได้จากสำเพ็งก็คือ ตุ้มหูค่ะ ตุ้มหูแล้วก็ ผ้า ผ้าปูโต๊ะ ผ้าปิกนิกนะคะ เอาไว้มาถ่ายรูป
เทคนิค
<laughs> น้องเดียอยากได้ถุงน่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กับอะไรคะ ปากกาน้ำเงิน
อุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ
อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนที่ใหญ่ที่สุด <laughs> เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ของกุ๊กกิ๊กเยอะมาก เตรียมเงินมาไม่รู้จะพอไหมเนี่ย แต่เราจะต้องประหยัด
เอาเปแม่มณีไหมคะ
<laughs> แม่วันนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปถึงแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง โอเค ค่ะ เพลงใครอะทุกคน จำไม่ได้อะ นานมากแล้วเนี่ย เราอยู่ในยุคกามิกาเซ่นะคะ สมัยเรา
วัยรุ่น อยากมีตัวตนหายไป อยากทำอะไร Hello Winter
โอเคค่ะทุกคน
Hello Winter
Hello Winter ถึงแล้วนะคะสำเพ็ง ไปกันค่ะ ไปดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง
ไหนอ่ะ
แดดแรงมาก อุ้ยหน้ามืด หน้ามืดมากเลยค่ะ
ดูได้เลยนะคะไป
ตามไปค่ะ ตามไปค่ะ ช้อปปิ้ง แค่ดูก็มีความสุขแล้ว
เราเริ่มจากของเบาก่อนไหมคะ
ของเบาๆก็คือ
เบาไว้สุดท้ายค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ ชุดนอนไม่ได้นอนไหมคะ เอาวะ แล้วก็มีร้านอะเฮ้ย มีชานมแล้ว เดียมีชานมแล้ว <laughs> หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ ตอนนั้นเราตามหาชานมไม่เจอ Finally I got it น่ารัก
นี่ไงบอกพี่เขาเลย นะพี่นะ แม่สีอะไรคะเนี่ยพับหน่อยนึง
เออทุกคน
ผู้หญิงไปไหมเจ๊
สีน้ำตาลสวย น่ารักอ่ะ เนี่ยที่ใหม่ดาวิกาใส่ใช่ปะ ที่ชอบปลาปลาน่ารัก <laughs> น่ารักไหมทุกคน เราจะเสียตังค์ดีไหม เดียได้กระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ เรายังไม่ได้ค่ะ เรายังไม่ได้เดินยังไม่ถึงห้านาทีเลยค่ะ รอก่อน นี่ร้านขายกระเป๋านะคะ
นางไม่ตอบเลย นางถามว่าถ้านั่งไปนะ
น่ารัก
ให้มันหวานแท้
คลุมผม
ไปห้าสิบ
ซื้อหมวกคลุมผมค่ะ สามใบห้าสิบค่ะ เลือกค่ะ
เพราะว่าเขาคิดแค่
ใบเดียวเท่าไหร่
น้อง ก็สองใบได้ไม่เอาหรอ
ควรจะเอาดีไหม คนเดียวต้องกดดันเราอ่ะ เราก็ต้องเอาใช่ไหม ตรงนี้มีร้านซูชิ คริสต์มาสจ้า เริ่มมาแล้วจ้า น่ารักมากเลย นี่ซื้อผ้าปูโตะนะคะ เราซื้อไปแล้วเมตรละหกสิบห้าบาทค่ะ สีแดง
มีลายจุดด้วย
Mission complete จ้ะ
ลายดาเมเชียน
คนเราได้ของแล้ว
หน้าตาคนร้อนนะคะ
เราได้ของแล้วค่ะ เราได้ของแล้ว เราดีใจมาก Mission complete เหลือตุ้มหูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตุ้มหูเราจะได้กี่อัน จะซื้อไปขายหรือจะซื้อไปใส่คะ ซื้อไปใส่ค่ะ โอเคค่ะ ก็ช็อปไปแล้วนะคะ ได้ได้ของครบแล้ว ได้ตุ้มหูไป สิบสองคู่นะคะ คู่ละสิบบาท รวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวให้หิวข้าวมากเลย Mission complete แล้วค่ะ
ไม่เห็น
<laughs> สองอย่างนะคะ ตุ้มหูกับผ้าปูโต๊ะค่ะกำลังจะกลับไปหาของกินค่ะ คนหิว สองพันสิบเก้า
กินไอติมไปแล้วค่ะ
<laughs> หิวมาก ไปหาของกินนะคะ ไปจ้า
เอาแตงกวาไหมมากินเล่นหน่อยดิ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ร้าน โมซิม Korean Barbecue นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็จะมีเครื่องเคียงนะคะ สไตล์เกาหลีแท้ๆค่ะ จาจังนะคะ แล้วก็ต๊อกบกกีค่ะ
นี่กินแบบเกาหลีไง ดูดิ
ไม่จำกัดเวลานะคะ
ทำไมอ่ะ
โอเคค่ะ มาทานปิ้งย่างเกาหลีนะคะ
อ๋อเออเนี่ย
<laughs> นางเอกเกาหลีต้องกินอย่างนี้ค่ะจริงๆเนี่ยค่ะ
ทำไมต้องอย่างนี้อ่ะสองอย่างทำไมทำไม
เดี๋ยวไปลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ซอสเข้มข้นมากค่ะ รสชาติออกหวานๆเนาะ
แล้วเป็นไงกับไอ้ร้านนั้นอ่ะแจ๊สน่ะเป็นไง
ถ้าใครไม่ชอบหวานก็คือ
ไอ้แจ๊สเป็นไง
แต่ถ้ามันก็จาจังนะคะ มีขายไหมคะอันเนี้ย
ครับ
มีขายไหมคะ
มีขายไหม
อืม
อ๋อไม่มีครับ
<laughs> ไหนอะอยากชอบเคียงเคียงอะ
อร่อยแล้วครับ
อืม นี่ เออ จัน <laughs>
กินไม่ทันแล้วเนี่ย
กินหมดเนี่ย อิ่มแล้วแหละ นี่ค่ะ หมูนุ่มมากค่ะทุกคน อร่อยค่ะหมักก็ดีค่ะ แนะนำนะคะ